สวัสดีครับนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะ อยู่ในมือแล้วนะฮะ รถสวยๆนะฮะ Toyota Camry 2.0 extremo นะฮะ ตัวสีขาวมุกนะฮะ สวยๆ ภายในดำนะตัวนี้นะฮะ สเกิร์ตชุดแต่ง extremo นะครับ เป็นรถปี 2008 นะฮะ มาดูรายละเอียดกันนะฮะ เนี่ยสเกิร์ตนะฮะ มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะ ขายตามสภาพนะ คือเป็นสีนะฮะ หลุดตรงนี้นิดนึงนะฮะ แล้วยางปี 21 มิชลินนะครับ ดอกแน่นๆเลยนะฮะ กระจกมีไฟเลี้ยวมองข้างแบบนี้นะ มือจับเป็นโครเมียมจากโรงงานนะครับ มีกันกระแทกโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่สีเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ดูมุมด้านหลังนะฮะ ไฟนะครับซาลาเปาแบบนี้เลยฮะ ไฟไม่มีแตกนะ ใสๆนะ โลโก้ Camry อยู่ครบทะเบียน 7187 นี่ 2.0G extremo นะฮะ พวกช่องไฟนะฮะ บอกได้เลยว่าอยู่แบบปกติเลยนะฮะ ไม่มีห่างไม่มีถอดนะฮะ เพราะว่ารถได้เดิมอยู่นะฮะ คันนี้นะ บอดี้หน้าเดิมหลังเดิมหลังคาไม่มีผุแดดไม่เลียนะฮะ ฟิล์มนะฮะ ติดมาอย่างดีเลยนะฮะ ตัวนี้ยังใช้งานได้พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าเอาไปก็คือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีฟิล์มกันแดดอะไรไม่ ยังสภาพยังใช้งานได้เลยนะครับ สเกิร์ตเนี้ย เนี่ยกันชนจะมีรอยพวกสะเก็ดหินนิดนึงนะครับ ไฟหน้าขัดได้นะครับ มาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในเป็นโทนภายในดำนะฮะ ดูสปอร์ตสปอร์ตนะครับ นี่แผงข้างประตูเป็นไง ตัดด้วยลายไม้นะฮะ กระจกพวกนี้ปรับพับไฟฟ้าอะไรหมดเรียบร้อยนะฮะ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะฮะ เนี่ยปรับไฟฟ้าอย่างนี้เลย8ทิศทางนะครับ นี่ปรับเอนด้านหลังนะครับ เบาะเนี่ยสภาพตามการใช้งานนะ มีรอยหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ขาดนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าเห็นไหมฮะ ปรับได้เหมือนกันนะครับ ลายไม้สวยๆนะฮะ คือสภาพยังแบบบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับ คอนโซลไม่มีแตกนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะฮะ พวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะฮะ ตัวนี้ ระบบ safety ครบนะฮะ มาครบ ABS นะฮะ ไมล์อยู่ที่ 200,000 นะฮะ ถือว่า ไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี 08 นะครับ มาดู ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับ เบาะแทบจะแบบ ด้านหลังใช้งานน้อยมากนะฮะ ดูฮะ สภาพเบาะเขาแทบจะแบบนั่งเฉพาะด้านหน้านะฮะ เฉพาะคนขับที่ใช้งานเยอะนะครับ ตัวแผงประตูอะไรเงี้ยสมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันกันแล้วกันนะฮะ คันนี้จริงๆ ใครอยากจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งราคาหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่พร้อมนะฮะซื้อสดเอาไปใช้งานนะฮะผมขออนุญาตเสนอขายราคานะฮะเอาไปที่นะฮะ185,000 บาทนะฮะ บอกเลยว่าสวยมากคุ้มค่ากับราคานะฮะ 185,000 บาทนะครับ ได้ Toyota Camry นะฮะ 2.0 extremo นะฮะ หล่อๆ เท่ๆ นะฮะ ปี 08 คันนี้ไปใช้นะฮะ รับรองไม่ผิดหวังนะฮะ พี่ๆ ภาษีไม่ขาดนะ ภาษีหมดกันยา 67 จัดไปครับ